ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ครัวคุณยายนะคะ ขอนำเสนอเมนูเด็ดนะคะ อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะนำเสนอเมนูแบบพื้นบ้านเลยนะคะ เขาเรียกว่าแกงไข่น้ำนะคะ หรือภาษาแบบทางการนะคะ เขาจะเรียกว่าไข่ผำนั่นเองนะคะ ไข่ผำนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เม็ดเล็กๆนะคะ สีเขียวๆนี่นะคะ เขาจะไปหาตามคลองนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วซึ่งจะต้องไปแบบว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรนะยาย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผ่าผ่าแยงนะหรือผ่าอะไร ผ่าแยงเนาะ
ช้อนเอา
อ่าเขาเรียกภาษาโคราชก็คือแบบผ้าแยงนะคะ ก็คือต้องไปช้อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอันเนี้ยคือเขาจะแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขั้นตอนที่คุณยายกำลังจะทำกับข้าวให้นะคะ ก็จะผัดหมูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือจะผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูใส่กับพริกแกงใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ใส่เอ่อน้ำมันพืชใช่ไหมคะยาย
ใส่แล้ว มันเยอะด้วยมัน
อา
หมูมันมัน
อ๋อ นี่คุณยายกำลังผัด หมูก่อนนะคะคุณผู้ชม
มันไม่ ได้
อายายนั่งเก้าอี้นี่เอา
เรื่องอะไรมันแบบ
ยาย อานั่งเก้าอี้นี่จะได้ไม่ปวดขา
ไม่แบบมัน ได้
ทำไมใส่ฟืนน้อยแท้ล่ะ ฮะ
ใส่มันลุกมืดแล้วเหรอ
อ๋ออาเวลาที่ไฟเบาไปนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยพัดนะคะก็คือเป็นพัดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแหม่มซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะอันนี้เขาก็ไม่ได้ขายยี่สิบนะคะน่าจะประมาณยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบเก้าบาทไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะอายายเราไม่ต้องใส่ฟืนอีกเหรอคะเราต้องปิดฝาก่อนไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะมันจะเข้า
อืมฝามัน
อายายรู้สึกขโมงโฉงเฉงนะคะคุณยาย นี่เปื้อนหมดแล้วนี่เปื้อนไหม
ไหนเรามาปิดแล้วมาปิดหมอหน่อไม้อยู่
อ่ะปิดไว้ก่อน โอเคอ่ะปิดไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
ยังหมอหน่อไม้
ก่อนที่เราจะใช้พัดนะคะเราก็ต้องปิดก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยขี้เถ้านะคะจะกระเด็นใส่หม้อได้นะคะตอนนี้คุณยายก็กำลังพัด ไฟให้ลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่าไฟมอดไปแล้ว นะคะ ได้ไหมคะยายเอาฟืนใส่อีกไหมล่ะ หรือพอแล้วยายไม่ต้องไปเป่าหรอก
ลูกอันนี้มันก็พอ
มาเอาเอาพัดมาดูจะช่วยพัด
ไม่ผัดนานมันสุกมากหรอก
หืม อ่ะเราจะต้องพัดก่อนนะคะคุณผู้ชม
ผัดนานแบบมันดำ
ทำไมอ่ะ
ดำปีเลย
เออ โอ๊ย ยายทำไมไฟมันไม่ลุกอ่ะ
แก๊กมัน
อืม
ทานก็ดี
คุณผู้ชมแหม่มขอตัวก่อนนะคะช่วยยายพัดไฟก่อน
พอแต่นั้น
นะคะคุณคุณยายกำลังคนให้เข้ากันนะคะคุณผู้ชม
ไป
ยายใส่ไฟไปอีกอันนึงไหม พออย่างใส่ไฟอีกปะ
อืม
อ่ะ เอาไฟใส่เข้าไปนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็ ปรุงเครื่องหรือยังอ่ะยาย
ใส่แล้ว
อ่ะปรุงเครื่องแล้ว
ใส่นี่
ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่นี่เลย เสร็จแล้วเนี่ย
ใส่ดีจะผงแล้ว
อ๋อ จะปรุงแล้ว
ลูกเอาไป
เร็วมากนะคะ ใส่ใบโหระพาเข้าไปค่ะ ตอนนี้
น้ำอย่ามันดำนะ
ฮะ
พัดน้ำอย่ามันดำ
อ๋อไข่ผำนะคะคุณผู้ชม เทคนิคของคุณยายคือถ้าเราผัดนานเกินไปเนี่ย
แล้ว
จะทำให้ไข่น้ำหรือว่าไข่ผำเนี่ยดำเกินไป เพราะเราก็จะไม่น่าทานนะคะ ฉะนั้นเขาจะผัดแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า เขาจะผัดแค่นิดเดียวเท่านั้น ยาย เราเอาไฟออกไหม อีกไหมเนี่ยยาย มันจะไหม้ปะ
นี่
แรงไปก็เชิงแบบร้อนๆเดี๋ยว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 
เอาออกเลย
อ่ะ เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
จุกแล้ว
อ่ะ เราต้องเอาไฟออกอีกนิดนึงนะคะ ยายหลบก่อน
จุกแล้ว
สุกแล้วเนี่ย อ่ะ เอามาอุ่นนิดหน่อยไหม เอาออกก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเหรอยาย
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ผำ
แค่นี้
ใส่หมูสามชั้นนะคะคุณผู้ชม ก็สีสันก็จะเป็นแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะผัดแบบง่ายๆเลย แบบซื้อมาถุงละยี่สิบบาทจากตลาดนัดโนนไทยนะคะ อันนี้เขาก็จะไปหาตามแม่น้ำลำคลองนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่จะพาไปดูตัวอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าที่คลองแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแหน นะคะคุณผู้ชม แบบนี้จะเป็นแหน อ่า แต่ว่าคือสีของเขาเนี่ยก็จะเขียวๆ จะเขียวๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในคลอง จะอยู่ในคลองนะคะ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นแหนเป็นจอกประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมาพาคุณผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะคะ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นคลองหลังบ้านของเรา แต่ว่าไม่มีไข่น้ำนะคะคุณผู้ชม ซึ่งที่แม่ค้าเขาเอามาขายเขาน่าจะมีแหล่งที่หามานะคะ เพราะว่าเมื่อสมัยตอนเป็นเด็กแหม่มก็จะหาจากคลองนี้เลย ก็คือหามากินเองเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเราต้องใช้ผ้าแยงที่แบบถี่มากๆ เพราะว่าไข่ผำเขาจะเม็ดเล็กนะคะ ถ้าเราใช้แบบ เอ่อ แบบกว้างไปก็ไม่ได้เลยนะคะ ได้เป็นแหนแทน อ่า ตอนนี้ก็จบขั้นตอนของการแกงไข่น้ำหรือว่าแกงไข่ผำเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้ระหว่างนี้คุณยายกำลังชิมอยู่นะคะ อ่ะ ยายลองชิมดู
กินทุกเม็ด
เป็นไงรสชาติ ลองชิมดูดู โอเคไหมคะ อ่า เป็นไงคะ
เห็นหรอ
อ่า ไม่เค็มเนาะ ได้เลย พอดีนะคะ ถ้าเค็มจะไม่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมเวลาทำกับข้าวเนี่ยมันจะกลัวมากเลย เพราะว่าถ้าเค็มเนี่ยเราจะเอาคืนยากนะคะ แต่ว่า